วันนี้ผมมีตัวอย่างคำกล่าวเชิญชวนสร้างพระพุทธรูปมาฝากท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีตัวอย่าง บทเชิญชวนศรัทธาสาธุชน ร่วมทำบุญเททองหล่อพระประธานหรือว่าสร้างพระประธานตามคำแนะนำของท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการนะครับ ซึ่งได้แนะนำ คำถามนี้เข้าสู่รายการนานมากแล้ว ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมที่เป็นเจ้าของคำถามด้วยนะครับ ต้องออกตัวนิดหนึ่งครับว่าด้วยภารกิจที่ผ่านมานั้น1 เดือนกว่านี้มากจริงๆครับท่านผู้ชม การจัดทำบทคลิปพูดนั้นจะต้องมีการเรียบเรียงก็ทำให้ผมนั้นล่าช้าออกไปต้องขออภัยด้วยแต่ไม่ใช่เป็นการแก้ตัวนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าอยากจะเรียนให้กับท่านผู้ชมได้ทราบว่าภารกิจหลักของผมนั้นก็ยังรับราชการอยู่ และอีกประการหนึ่งก็คือถ้าหากว่าเสียงแปลกปลอมอะไรเข้ามาในคลิปเนี่ยก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วย เนื่องจากว่าด้านข้างเนี่ยก็ยังสร้างบ้านอยู่วันนี้ก็น่าจะเป็นช่างไฟนะครับ ผมก็พยายามว่าเมื่อไรเสียงจะเงียบหรือว่าช่างจะเสร็จก็ไม่เสร็จสักทีตอนนี้ก็เวลาบ่าย 3 โมงกว่าแล้ว เย็นผมก็จะต้องเข้าค่ายนะครับก็เลยเอาละไม่เป็นไร <laughs> ท่านผู้ชมคงเข้าใจนะครับว่าคิดเสียว่าเป็นเสียงประกอบคลิปกันแล้วกันนะครับ ถ้าหากว่าเราได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรหรือว่ามัคคนายกในการประกอบพิธีเมื่อพร้อมแล้วเราก็เริ่มกล่าวเชิญชวนหรือว่าประชาสัมพันธ์ให้ผู้ร่วมพิธีได้ทราบตามลำดับดังนี้ครับ บุญเป็นเครื่องถึงซึ่งชาติหน้า บุญนำพาให้เป็นสุขทุกสถาน บุญเป็นเครื่องถึงซึ่งนิพพาน บุญบันดาลสารพัดสวัสดี ขอนมัสการพระคุณเจ้า และขอสวัสดีศรัทธาสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย วันนี้ นับว่าเป็นวันมหากุศลเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าเป็นวันที่คณะศรัทธาสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย ทั้งฝ่ายพระสงฆ์ โดยมีหลวงพ่อเจ้าวาดเป็นประธาน และพระเถรานุเถระ ได้เดินทางมาฉลองศรัทธาร่วมอนุโมทนาบุญ กันจำนวนมาก อีกทั้งคณะศรัทธาสาธุชนทุกสารทิศ เมื่อทราบข่าวว่าทางวัดของเรา จัดพิธีหล่อพระประธานในครั้งนี้ ต่างก็มีจิตศรัทธาพร้อมใจกัน เดินทางมาร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมาก ทำให้วัดซึ่งเป็นสถานที่ประกอบพิธี แคบถนัดไปทีเดียว พร้อมกันนั้น ต่างก็มีจิตศรัทธารับเป็นเจ้าภาพ เครื่องไทยธรรม ปัจจัยถวายพระสงฆ์ น้ำปานะถวายพระสงฆ์เป็นต้นตามเจตนาของตน ในนามของหลวงพ่อเจ้าวาดก็ขออนุโมทนาในบุญกุศลของท่านทั้งหลายเหล่านั้นด้วย การสร้างพระพุทธรูปหรือว่าพระประธานนั้น เป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ในพระพุทธศาสนาของเรา เนื่องจากว่าการสร้างพระพุทธรูปนั้น ถือว่าเป็นการสร้างสัญลักษณ์หรือตัวแทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพุทธานุสติ ให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ได้น้อมระลึกนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกครั้งที่ได้กราบทุกครั้งที่ได้ไหว้ เป็นการช่วยรักษาพุทธศิลป์ ซึ่งถือว่าเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะการสร้างพระพุทธรูป จะสร้างด้วยศิลปะชั้นสูง ต้องด้วยพุทธลักษณะทุกประการ ชาวผู้เราจึงถือว่าเป็นบุญที่มีอานิสงส์มาก ทางนี้ก็เพราะว่าการสร้างพระพุทธรูปนั้นเปรียบประหนึ่งว่าเป็นการสร้างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นมา ให้คนได้กราบได้ไหว้ ทุกครั้งที่คนกราบคนไหว้ เราซึ่งเป็นผู้สร้าง หรือผู้มีส่วนร่วมในการสร้าง ก็จะได้รับอานิสงส์ทุกครั้ง ดังนั้น บุญจึงไหลเข้าสู่ตัวเราทุกวันทุกเวลา คนสมัยก่อน ก่อนจะเข้าสู่พิธีทำบุญในโอกาสต่างๆจะเริ่มพิธีอย่างนี้ ตั้งนะโมสามจบ และกล่าวคำบูชาเริ่มต้น พุทธบูชา มหาเตชะวันโต การบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีอานิสงส์ คือมีเดชหรืออำนาจมาก ธรรมบูชา มหาปัญญวันโต การบูชาพระธรรม ทำให้มีปัญญามาก สังฆบูชา มหาโภควโห การบูชาพระสงฆ์ ทำให้มีโภคทรัพย์มาก ติโลกนาถัง อภิปูชยามะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาอย่างยิ่ง ซึ่งที่พึ่งของโลกทั้งสาม ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าการสร้างพระพุทธรูปนั้น มีอานิสงส์มาก หลังจากนั้น จึงจะกล่าวบทนมัสการพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิตามลำดับเป็นต้น หล่อองค์พระชำระจิตคิตนี บารมีสะสมทานการกุศล หล่อองค์พระชำระใจภายในตน บำเพ็ญตนเป็นคนดีมีจิตใส องค์พระพุทธสง่างามด้วยความดี ล้วนมากมีอานิสงส์จงฝันใฝ่ หนึ่งไม่หนาวสองไม่ร้อนอาทรใจ สามชีวิตปราศจากธุลีไม่มีใกล้ สี่ผลบุญคุ้มครองผองภัยใหญ่ ห้าสุขใจไร้เสนียดเบียดบีทา หกแกล้วกล้ามหาชนคนเกรงขาม เจ็ดงดงามวรรณะเสน่หาแปดเบิกบานจิตใจ ได้นำพา ให้ชีวาไม่หดหู่อยู่ร้อนรน แม้นตายเกิดที่ใดไม่ตกต่ำ บุญช่วยค้ำประคองสนองผล เป็นมนุษย์เป็นเทวานำพาตน ตราบข้ามพ้นวัฏฏะพระนิพพาน อนุศาสนาจารย์หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนกรุงเทพประพันธ์ นอกจากนั้น ก็ยังมีอานิสงส์อื่นๆอีกหลายประการตัวอย่างเช่น อกุศลกรรมในอดีตชาติแต่ปางก่อน ย่อมเบาบาง จากหนักก็จะกลายเป็นเบา จากเบาก็จะเป็นศูนย์ เปรียบประดุจน้ำใสไล่น้ำขุ่นฉะนั้น จิตใจสงบสุขุมเยือกเย็น ไม่ขุ่นมัวง่ายเมื่อมีอารมณ์มากระทบ เปรียบประดุจหลักศิลาแท่งทึบ ไม่หวั่นต่อลมและแสงแดดฉะนั้น มีผิวพรรณผุดผ่องเปล่งปลั่งดังนางวิสาขา ที่ได้ชื่อว่าเบญจกัลยาณี มั่นคงในคุณธรรม เมื่อมีโอกาสฟังธรรมก็จะเข้าใจได้ง่าย ท้ายที่สุดก็จะเข้าถึงซึ่งธรรมชั้นสูงในโอกาสต่อไป เข้าในลักษณะที่ว่า ได้ฟังคำสอนมีจิตใจอ่อนๆสำเร็จอย่านาน ลุถึงเมืองแก้วกล่าวแล้วนิพพานดับชาติสังขารพ้นโลกโลกีอย่างแน่นอน ดังนั้น เมื่อการสร้างพระพุทธรูปมีอานิสงส์มากอย่างนี้แล้ว ก็จึงขอเชิญชวนศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ได้มีส่วนร่วมในการสร้างพระพุทธรูปดังกล่าว ตามเจตนาศรัทธา โดยการบูชาทองเหลือง แผ่นทอง หรือเป็นเจ้าภาพไทยธรรมน้ำปานะก็ตามอัธยาศัยที่ประรำพิธีฝ่ายอำนวยการ การสั่งสมก่อสร้างซึ่งทางบุญ คือสร้างคุณความดีไม่มีเน่า จะนำสุขมาให้สู่ใจเรา ใหม่หรือเก่าให้ผลดลบันดาล อย่าดูหมิ่นบุญกรรมว่าทำน้อย จักไม่ต้อยตามต้องสนองผล แม้ตุ่มน้ำเปิดหงายรับกับสายชน ยังเต็มล้นด้วยอุทกที่ตกมา อันนักปราชญ์สั่งสมบ่มบุญบ่อย ทีละน้อยทำไปไม่ไหลหลง ย่อมเต็มด้วยบุญนั้นเป็นมั่นคง บุญย่อมส่งพบสถานวิมานทอง การทำบุญทำทานหมั่นทำเถิด เป็นบ่อเกิดแห่งความสุขทุกสถาน อย่าท้อถอยศรัทธาหมั่นทำทาน ผลบุญนั้นตามสนองไม่หมองมัว แม้แต่ในชาตินี้ก็มีสุข บุญจะปลุกให้เราตื่นจากความชั่ว ใครทำดีได้ดีเป็นของตัว จงละชั่วทำดีเถิดประเสริฐเอ่ยสวัสดีครับ นี่คือตัวอย่างคำกล่าวเชิญชวนศรัทธาสาธุชนผู้ร่วมพิธีนั้นสร้างพระประธานหรือว่าเททองหล่อพระประธานเป็นกรณีตัวอย่างนะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใด จะนำไปใช้ต่อหรือว่านำไปขยายผลต่อ ก็ขออนุโมทนาบุญอย่างยิ่งนะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดเห็นสมควรที่จะเพิ่มเติมอย่างไรปรับแต่งอย่างไรให้เหมาะสมก็ด้วยความยินดีนะครับ และเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านผู้ชม มีคำเชิญชวนศรัทธาร่วมพิธีเททองหล่อพระประธานหรือว่าสร้างพระประธานในฉบับของท่าน ต้องการที่จะนำมาเผยแพร่ในช่องรุ่งสารดีเพื่อเป็นธรรมวิทยาทานร่วมกันก็ด้วยความเคารพและด้วยความยินดีนะครับ วันนี้นำช่องรุ่งสารดีลาท่านผู้ชมไปก่อน และอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ไว้เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไป ก็ขอให้แฟนรายการทุกท่านนั้นจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผมสวัสดีครับ